ไงลูกคนตาหลานสาว
ยายสวยป่ะ
สวยจ้ายาย
เดี๋ยวดูพาไปดูสปานะ ไปลูกไปดูตากับลุงเขา
หาปลานี่ค่ะตรงนี้เลยได้ตัวโตเลย
แม่โอ้ยดีใจนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น่าจะพาเดินชมบ้านนะคะ นี่คือหน้าบ้านมีไม้กางเขนกับพวงมาลัยกล้วยหลังบ้านแล้วก็น้องวัวนี่ค่ะรถของลุงจอดอยู่ในโรงรถสะดุดตาเลยเนาะยายนั่งอยู่ข้างหน้าถือรูปหลานคน
นี่ห้องขวัญตาเองครับ หลานสาวผม เธอแต่งห้องเป็นสีชมพูทั้งห้องเลย มุมนี้เป็นโต๊ะวางรูป มีเทียนธูปกับไม้กางเขน เธอชอบจุดให้ห้องมีกลิ่นหอมตลอด ตู้ตรงนั้นคือคอลเลกชัน
กันสักหน่อยนะลูก เดี๋ยวป้าถ่ายรูปเก็บไว้ค่ะ
ไปแล้วครับ
ข้าขอรับดวงวิญญาณของน้องขวัญตาขอส่วนของพระเป็น
ขวัญตาน้าคิดถึงหนูเหลือเกิน ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้เจอกันอีกนะลูก ไปกับน้าด้วยละกัน
ตอนหนูยังตัวเล็กๆ วิ่งเล่นอยู่หน้าบ้าน ไม่เคยหยุดยิ้ม วันนี้หนูจากเราไป แต่รอยยิ้มของหนู ยังอยู่ในใจเราเสมอ ขอให้พระเจ้ารับหนูไว้ในอ้อมกอดอันสงบ
ขอพระเจ้ารับดวงวิญญาณของขวัญตาไปอยู่ในอ้อมกอดแห่งสันสุขนิรันดร์และประทานกำลังใจแก่ครอบครัว ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ด้วยเถิดอาเมน
ถึงแล้วลูก หลับสบายนะลูก ขอพระเจ้าทรงเมตตารับวิญญาณลูกสาวของเราสาวหญิงสู่บ้านของพระองค์เถิดอาเมนด้วยเดชะพระกิตติคุณขอสรรเสริญพระเจ้า พระเจ้าข้าโปรดรับคำภาวนาของเรา
ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าโปรดรับดวงวิญญาณของน้องสาวหิงกลับไปสู่บ้านบนฟ้า
ขอพระองค์ประทานสันติสุขนิรันดร์ให้เธอ
พี่เดี๋ยวรถจะเต็มคันนะ พระบิดาโปรดประทานความสงบให้บ้านหลังนี้ และดวงวิญญาณของสาวหิ่งข้าพเจ้าขอเสกน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ให้บริสุทธิ์หุ่นล่ม
Né sur les routes de la République, affûté comme une lame. Voici le Master French E4. Un cœur de loup, 600 chevaux de pur tempérament et ce symbole rouge au centre qui ne dort jamais. Du pavé parisien.
Oui, Majesté. Comme si la ville retenait son souffle pour vous.
Amar. Sous le ciel de feu du soir parisien, elle glisse seule, sans pilote. La GTH, blanche, précise comme un trait de lumière au milieu des pierres du Louvre. Devant elle, la route s'étire jusqu'aux montagnes, bordée
รถสปอร์ตสีขาวตัดแดงของเมอร์เมมอ GTS คันนี้ ไม่ได้มีแค่รูปร่างที่ดุดัน เครื่อง V8 Turbo คู่หลังห้องโดยสาร ส่งเสียงคำรามข้ามลานโล่งหน้าโกลัสพีระมิด มันลื่นไหลไปตาม